นะฮะเอาละครับเรื่อง การเมืองในระดับท้องถิ่นครับโดยเฉพาะยิ่งอบจเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีความสำคัญนะครับทั้งนายกอบจและสอบจ สำคัญตรงไหน ถ้าพูดกันตรงๆครับมันคล้ายๆกับเป็นการจัดสรรเก้าอี้ให้กับคนในเครือข่ายมีเก้าอี้รองรับไปนั่งนะฮะมีงบประมาณสำหรับบริหารจัดการสามารถใช้จ่ายได้ และยังสามารถที่จะให้เครือข่ายกลุ่มธุรกิจครับ สามารถเข้าไปรับงานเป็นการกระจายเป็นเรื่องของการจัดสรรลงตัวครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเดือดร้อนคนที่อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่านี่คือความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นครับซึ่งมีงบประมาณ มากมายพอสมควร คราวนี้การเมืองท้องถิ่นครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะมีขึ้นนะครับนะฮะตอนนี้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือน วันเลือกตั้งหนึ่งกุมภาพันธ์ในวันเสาร์ครับ วันเสาร์ซึ่งปกติเนี่ยแทนที่จะเป็นวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์เป็นวันคนที่คนเนี่ยหยุดทำงานมากที่สุดครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์มันก็ไม่แคล้วครับถูกตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะตกลงมันมีนัยยะหรือมีจุดมุ่งหมายอะไรหรือไม่ อย่างที่กรณีของคุณชัยธวัชตุลาธนเนี่ยมีการเปิดเปิดประเด็นแล้วก็โชว์คลิปนะฮะโชว์แชทไลน์ที่ว่านี้นะฮะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มีการพูดสิ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตกันมาก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของการใช้กลไกอำนาจรัฐเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายของตนเองนั้นยังไงยังไงเสียมันก็ยังดำรงอยู่นะครับ นี่เป็นแชทไลน์นะครับวอนวศูนย์ก็คือการสั่งการไปยังกำนันและผู้ใหญ่บ้านโดยปลัดอำเภอครับนะฮะ สั่งการให้คอยติดตามนะครับ ติดตามการลงพื้นที่การหาเสียงของผู้สมัครอบจพรรคประชาชนครับหรือพรรคค่ายสีส้มนะฮะ มีการสั่งให้ติดตามให้บันทึกภาพ รวมไปจนกระทั่งดูการจัดกิจกรรมต่างๆของผู้สมัครจากพรรคประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ มีการแจ้งรายงานให้ทราบครับ มันก็เลยนำไปสู่ประเด็นคำถามที่คุณชัยธวัชออกมาถามนั่นแหละ ข้อแรกก็คือว่าเอ๊ะตกลงทำไมจึงเป็นการสั่งการให้คอยติดตามเฉพาะในส่วนของผู้สมัครจากพรรคประชาชน พรรคอื่นโดนหรือเปล่า สองก็คือมีคำถามที่ส่งต่อไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ และยังมีคำถามส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตร และยังมีคำถามพ่วงไปถึงผู้ช่วยหาเสียงครับที่มากบารมีครับซึ่งจะเป็นใครอื่นใดไปไม่ได้นอกจากคุณทักษิณชินวัตรครับ นะฮะ เป็นคำถามถามในลักษณะที่บอกว่าตกลงมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการสั่งการสำหรับแชทไลน์ที่ปรากฏออกมาหรือไม่ครับ นี่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพราะมันสะท้อนอะไรหลายอย่างอย่างที่เกริ่นเอาไว้เบื้องต้นครับ นี่มันสะท้อนการเมืองแบบรุ่นโบราณครับนะฮะใช้กลไกอำนาจรัฐ ใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อที่จะประคอยสกัดคอยติดตามเพื่อให้คู่แข่งทางการเมืองนั้นหวาดระแวงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถูกหยิบยกมาใช้เพื่อที่จะป้องกันคืนหมาหอนครับก็คือคืนก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง ครั้งนี้เนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปครับไม่น่าเชื่อว่ายังคงมีวิธีการในการที่จะใช้กลไกอำนาจรัฐในการที่จะสกัดคู่แข่งอยู่นะครับ